กูไม่คุยแล้วไอ้เหี้ยจะเกินเด็กไอ้สัตว์กูไม่คุยกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่พี่ชาย
คือแค่
มุกนั้นกูเคยเล่นไอ้สัตว์มุกนั้นน่ะกูเคยเล่นไอ้เหี้ย
คือ ไม่ เอาจริงๆมีตังมีตังซื้อทันหรือเปล่าเลย
พี่เอาไว้ตอนที่เราป่วนถึงจำเป็นต้องป่วนจริงพี่ชายอันนี้ผมว่าต้นเกมเดี๋ยวเราดูสถานการณ์เกมก่อน
เอ่อ
อืม วันนี้ก็ ลิบบี้อยู่กับพี่บูมแล้วก็
ไม่
หลาย
ชิโร่กับทามาโมะ
ไม่ไม่เดี๋ยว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 
หลายตาแล้ว
กูขอให้พูดใหม่พี่บวมไอ้สัตว์
เบลอ
บืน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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบวมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
พี่บูมเออ
เหมือน แขนครับ แขนซิเคิลครับบืนบืน
กูจะใส่จีเนียมน้ำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่จะว่าไปเฟอร์เอ็นทั้งสามเฟอร์เอ็นสามฝ่ายเลยเหรอวะ
ใช่ครับอย่างเงิบเลย
โอ้โห
เอาแล้วใครกดเฮ
ขอโทษมือลั่น
เออไม่จำเป็นต้องขอโทษเนี่ย
เสริม เสริม
ทำแน่มึงไอ้พัดเหรอ
อืม
อ่ากูตั้งลงแรกผิดหนึ่งดอกแตกหนึ่งแล้วลงแรกวางผิดแล้วหนึ่งดอกครับน้อง
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เหมือนกัน
แม่ ในเฟรมกูเยอะแล้วหนึ่งดอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเงินหมดไอ้สัส
ไนท์เฟรมแค่สามสามสี่ตัวก็พอแล้วไม่ต้อง
ๆกูมีห้าหกตัวใช่ไหม
เนี่ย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 ไม่
กูมีห้าตัวกูมีหกตัว
ตอนนี้ทรัพยากรแม่งหายไปครึ่งนึงเลยตอนนี้ โอ้ยกูจะขับกูจะกูจะท้องแข็งตายตอนนี้
บืนบืน
ไอ้เหี้ยบัวไปสุด
อภัยว่าพี่ชาย
อืม
ทำไมทำไมกูข้ามหมาฝั่งเขาแล้วทำไมกูบอกว่า unit กูหลอดแทนไปแต่
ยูนิตมึงหลอนมันจังหวะนี้
เออแต่จะว่าไป ในเฟรมนี่น่ามันน่าให้หมา มันน่าให้หมากัดได้เนอะ
กระโดด
ได้กับบ้าแล้วพี่ฮัลโหล
กระโดดเข้ากัดข้างในอะนะ
ตัวอย่างแพงไอ้เหี้ย กูจะเป็นเทสลาเทสลาซูเปอร์ในของเวอร์ชันเนี่ยเริ่มมาโดนกัดได้เหรอ
มั้งเออ
ไม่ต้องมามั้งเลย
พี่บูมพี่ผมแนะนำให้พี่ชายสร้าง anti-air ไว้ด้วยนะอีกฝ่ายลาบัชชั่น
อืมจริงอยู่
ถ้าแม่งแม่งเสือกเอาไอรอนดัก
ไม่ใช่มีคำพูด
ระวังคอนด
กอนไปได้
แบบนี้เหรอ
อร์นะพี่ชาย
ตีเกียบยากจังวะเฮ้ย
ถ้าแม่ง ไม่ใช่จีเออเกิดแม่งเอาสลัมเบนเดอร์ไว้อีกไอ้เหี้ยกูผูกคอตายแล้วไอ้สัส
อืม
ตีเคียบยาก
โอ้ยบ้านกูก็แบบฟ้าร้องฟ้าครึ้มฟ้าคะนองฟ้าฟ้านู่นฟ้านี่แล้วตอนนี้
ไม่แปลกหรอกของพี่ก็ก็นำ
ตอนนี้ผมปวดขี้มากเลยตอนนี้
เหลืออย่างคือฟ้าผ่าป่ะ อย่าอย่ายิ้ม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 
เออกูจะทำที่อะไรตอนนี้อยู่ต่ำต่ำตะกี้นี่สมองกูเบลอร์แล้วตอนนี้คือ
เบอร์รี่
มือคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าว่าจะเอาเฮียแล้วออกมาก่อน หลังบ้านหลังบ้าน
เอาตูด เอาตูด
อืมถึงจะบอกว่าแกลลิงมันโดนเดิมในเวอร์ชันในในเวอร์ชันนี้แล้วก็เสร็จนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันแบบพอมันชาร์จเต็มที่มันก็ยิงแรงอยู่ดีแฮะ
ใช่ นั่นแหละประเด็นเลย
ถึงแม้ว่าแบบว่า damage โดยรวมมันโดยรวมมันจะแบบว่าไม่เวอร์เท่าเลยเลย ไม่เท่าภาคภาคต้นฉบับก็เถอะ
มาคุยกันก่อนดีมาคุยกันก่อนไอ้บวม
โอเคลิฟ
ยู เค
แกอะไรนักหนา
วอสโฮ
โอ้โห Gatling แบบว่ามันมันจริงเลื่อนไส้ขอบเหลือประมาณแบบว่าลดมาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์พอได้อะ ไม่ดิห้าเปอร์เซ็นต์
ไปพี่ชาย
ดิบี้เตรียมเตรียมตัว
damage
anti-armor หน่อยละกันนะเพราะว่าเห็นเห็นรถถังเต็ม
อ๋อผมมี Lancer อยู่พี่ชายไม่ต้องห่วง
ไอ้คีย์บอร์ด
โอเค
เดี๋ยวเราผมไม่เห็น map เขาเลย
คีย์บอร์ดกูค้าง
อืม
ผมได้พี่ผมมีกองทัพพร้อมส่งไปช่วย
เนี่ย ตุ่ม
ทรงพระเจริญ
โอเคกูตรวจสอบมาแค่นี้แหละไอ้สัตว์ไปละ
อืมเป็นการทดสอบบ้านที่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะเสียไปหลายตัวเลย
ผมแหละเว้ย
แกเขิน
เอ้า
อืม
เหมือนกูโดนเหมือนกูเหมือนกูทำเหี้ยอะไรผิดสักอย่างแล้วเหมือนกูโดนล้อเลียนโดยโลเลย
ครั้งแรก
อืม
กูหมายเหมือนกูโดนเจาะจงแค่คนคนนี้คนคนเดียว
โย โย โย
เว้ยอะไร
มึงไม่ได้โดนล้อคนเดียว
กูรู้แล้ว
กูรู้แล้ว
แต่แค่ตะกิดเฉย
จริง
อืม
ไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าใจ
ไปกันดูๆอย่างนั้นเลยเหรอวะเนี่ยตาย
อืม
ๆหลังบ้านโอ้โหหลังบ้านแม่งลงทุนชิบหายเลย
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็น่าจะตึงกำลังกันอยู่เนาะอืม
มีไฟเฟนผมไม่ต้องกลัวก็ได้
กูแคมป์ไล่สัตว์
ดีด้วยว่ะ
ฝ่ายข้างทางเยอะเลย
เล่นบุกมันเหนื่อยแล้วเราเล่นแคมป์บ้างกันดีกว่า
อ่าฮะ
กูไปคุยกับคนที่มันขโมยเทคอะไรไอ้เหี้ย
ได้ครับ ว้าวพูดเสียเลยไม่คุยกับคุณคุณ
เออไม่คุยอะไรอยู่งอน
ระวังนะดิวเลอร์ไปบ้านมึง
บ้านมึงอะ ดูสักคันนึงดิ ไอ้เชี่ยไม่ถึง
เฮ้ย ได้ไงวะ
เฮ้อ
เป็นไปไม่ได้
เอาเอาเอาจริงๆนะคืออยากอยากจะถามอยู่ก่อนได้ไงวะ
อืม นั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยใครทักไลน์มา
ไม่รู้สิ
หลอน
ไลน์ใครไลน์ใคร
ไม่ใช่ของเราอะ
มาเราจะเล่นจื้อยืนจ้องหน้ากัน
มา
เกมที่จอย
อืม
บ้านกู โอ้รถแรกกูไป
อย่างไวครับ
อย่างไวเลยน้อง ไนท์เฟรมไม่กระช้าที่ผายเลยไนท์เฟรม เอ้ยบ้านกู
อืม
เฮ้ยเฮ้ยจานบินใคร
มันมีอยู่ฝ่ายเดียวเพื่อน
<laughs> จะมาเฮ้ยจานบินใครได้ไง
คิดว่าไงกะอ่าถ้าเกิดว่าเราก็เจอมันยิงอากาศได้
อ่าไม่ไม่ work มั้ง
มันมันยิงอากาศได้อยู่แล้วนี่
ยิงไปได้
อ่านีออนวาด
นกเอนเจอร์
เหรอ
เออไอ
มันก็
มันก็
ไอของ
ยิงได้อยู่แล้วนะพี่แต่ว่า
มันก็เล่น ก็เล่นเอนเจอร์ไม่ใช่เหรอเลเวลสาม
เออมันมันยิงอากาศไปได้
เพราะภาคสามมันก็มันก็ยิงอากาศได้นะพี่แต่ว่ามึงแค่ไม่เห็นแค่แบบว่าไม่เห็นโอกาสมันยิงเฉยๆนั่นแหละมันตายก่อนจะโดน ตายก่อนจะได้ยิงทุกครั้งอ่ะเออ
อืมจริง
แล้วเพนเจอร์มันยิงอากาศได้นี่จะไม่ผิด
ถ้าเป็นของถ้าเป็นของเรเลือสามอะได้แต่ว่าในของเป็นท่านเนี่ยพูดถึงเดี๋ยวของเป็นท่าน
มันนีออนวาดไม่ใช่เหรอ
เออไอ
อืมนั่นสิ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรไงไม่ใช่ไม่รู้หรอกไม่เก่งอังกฤษ
นีออนวาด
อืม
สูบมันยิงได้ไหม
มันยิงไม่ได้
เนียนวาด
มันยิงไม่ได้
เนียนวาดยิงอากาศไม่ได้
ไม่ได้
ไม่รู้
ไมโคร
อ่ะ
พี่ผมช่วยผมหน่อยได้ไหมพี่คอนโดแม่งรออยู่ดิผม
ใช่อยู่ ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเกือบมีแค่ทหารนาบ
ทหารนาบ ทหารนาบไปนะ
ราบ แค่นี้ก็มีการรอกันแล้ว
มาตอนนี้ก็ super weapon ก็ค่อยๆทยอยขึ้นกันมาแล้วตอนนี้อืม
ไม่มีเงินนะ ยิงไม่สายไปไหนมึง
หาย ตีมอสโคยากจังวะ เนี่ย
ว่าโฟเอ็นไม่เหมาะกับการแคมป์นะถ้าเกิด late หลังเกมเนี่ย
อืมยกเว้นลาดบาสเตียนอ่ะ
เพราะว่าไอเวลาเวลาจะกันเทคทีเนี่ยมึงต้องฟาร์มเงิน
อืม
หลังบ้านมาอีกแล้ว มาบ่อยจังเนาะหลังบ้านเนี่ย
โดมิ โดมิเนเตอร์ตอนนี้ก็ คำดาวสู่เรียบร้อยรอยิง We can now run Dominator
Be one with Yuri.
เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
คือมึงคือมึงดับเรดาร์กูไม่ได้นี่คือมึงทำลายทิ้งเลยเหรอวะ
ใช่
เปล่ามันมีเทคด้วยไงเรื่องเรื่องเลย
ไอ้เหี้ยใครใครมาชวนกูเล่นโดตาทู กูไม่เล่น ไม่ เอากูพิมพ์ไม่ได้
ไม่
ไอ้เหี้ยเกมหมาหมาเนี่ยกูไม่เล่นหรอก โอเคโอ้โหกูกลับมากูยังไม่รู้เรื่องที่เลยเลย
มึง
เดี๋ยว
เป็นรักชีวิต
นี่ไง พอจะสร้างเทคทีนี่กูก็ไม่รู้จะสร้างอะไรดีดิ
มาเกทันเทสสวนไปแล้วเออ ตรงไหนวะ
บ้านบ้านผม
มุมซ่อมพี่มุมซ่อมบ้านตัวเองก็ได้แล้วกันพี่
ผมไม่ทัน จริงๆแล้วมันไม่จริงๆแล้วมันก็ไม่แบบว่าไงเดี๋ยวน้อยเกิน
อืมฮึ
มึนอะ ตอนนี้มึน
จริงๆแล้วตัด super weapon ก็พอมั้ง
โอ้โหโอ้ โห
อืม
แตกแล้วไม่ทันแล้วสร้างอะไรไม่ทันแล้ว เหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
สร้างได้ซีวี
จะไปบอกเขาทำไมอะ
เขารู้อยู่แล้ว
กูเห็นมึงไม่ต้อง
ไม่ไอ้เหี้ยเผื่อเขาไม่
กูเห็นบ้านมึงอยู่แล้วเพื่อน
เผื่อเขาไม่เห็นไอ้เหี้ยบางทีอะ
โอ้ยทำ
อืม
ใคร
ทำเหมือนเขา
ร้องไห้ไหมวะ
ทำเหมือนเขาตาบอดอะไรอย่างเงี้ย
กูยังไม่ได้ร้องไอ้เหี้ย
จริงปะ
ถ้าถ้ายิงโดนบ้านตัวเองนี่จะหาให้นะ อยู่เลย
กลัวคอนดอนไปยิงแม่งอยู่เนี่ยหาย
งั้นเลย
ถ้าเรเดียนบัสมันมัน
เฮ้ยกูยึดเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้แล้ว
ถ้าเรเดียนบัสแม่งยิงไปโดนหัวแบล็คลินนี่คือฮาเลยนะ
อุ้ยเกือบ เกือบ
กูยึดกูยึดเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้แล้ว
What the fuck
ดีดีนะพี่ฟันเอ้ยพี่บูมเขายังไม่ได้เทคไอ้เหี้ยเกือบ
เยสแม่กูเคลียร์มันจะตีกู
เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวเหมือนตาเดี๋ยวเหมือนตานั่นที่ว่าเป็นอโพคาลิปมาเนี่ย โอ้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  anti-air อยู่
ทันไหมทันไหมทันไหมทันวะ
ตึง
ไปจ่ายไปเท่าไหร่แล้วนั่นนะ
โอ้
ถอยเลยพี่ฟอนถอยเลย
กระดอกโอ้กระดอกร่วงมันขี้เลย
ว่ามากกว่าห้าพัน
มากกว่าห้าพันพันห้าพี่ว่าไง
คุ้ม
เฮียไม่มีกันไม่กันไม่มีกันอากาศกูแม่ง let's go
อืม โอเคมันจะสังเกตเห็นได้
แต่เต้าน้องมาตลอดเลยฮะ
อืม
นี่พยายามกำลังสร้างเทคแล้วก็มานั่งพอหกเกมไปตอบ
อ้วก
ไปตอบของคนนึงปุ๊บ ไอ้เหี้ยพอหกไอ้พอกลับมาหน้าเกมไอ้เหี้ยแม่งหายเกลี้ยงเลยเออ
เอ็มซีบีหาย
เอ้ยมีคนจะล่อของกูอ่ะ
เออตอนนี้ก็เป็นเกมแคมยาวๆกันไปเลยนะตอนนี้
อย่างวะ ก็นานๆทีแคมบ้าง
ใช่
ไป
กันนี้ เพราะแบบมัน โอเอ็นมันมันบุกยากหน่อยเพราะว่าตรงนู้นมันแข็งแล้วก็ไอ้ damage มันแรงแต่ข้อ
ใช่
ข้อเสียคือมันเดินช้าอะไรมันช้าๆหมดเลย มันไม่ค่อยมีค่อยไม่ไม่ค่อยมีของไวเท่าไหร่
อ่าฮะ
ของไวมันน้อย
ยกเว้นแต่ว่าเล่น Wing of Colonia
แต่ ไม่มีดีมีแต่ลาบาชันอ๋อไม่ทำไมต้องโดนกับฟินอากาลิกูเนี่ย โอเค
อ่ะ
อินแอน
ฟิน ฟิ
ไอ้ก็
อาลี
นกาลิ
ตาย
ฟินกาลิคือตัวซวยทีนะโอเคพอกูไปบ้านเอบิโกะปุ๊บแม่เอบิโกะโดนรัวๆเลย
เออแต่ว่าเกตเทมเพลมันก็เหมาะสำหรับยิงกับ unit ด้วยส่วนหนึ่งนะเนี่ย มั้งนะ โอเค เรายิงสวนกลับมาแล้ว ตรงตรงไหนเอ่ย
แล้วยิง แล้วคือแบบใส่ไม่ได้นะ
ยิง ยิงปืน จริงๆก็ปล่อยมันเลยก็ได้เพราะอยู่กูซัดเองตรงนั้นน่ะ หลังบ้าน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 มิโกะคุม เอ็ม ซี วี ไม่ทันละ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้เทคล่ะเนี่ย
พี่พี่ยังไม่ได้เข้าเทคเลไอ้นั่นนั้นนะพี่เทคตั้ง เอ็ม ซี วี อ่ะ
แต่ยว่าไปมิโกขายขายข้าวพิษทิ้งเลยวะ โอ้
ใช่ค่ะ
ก็
โห
มันไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ฟันไอ้พี่พี่พี่บวมพี่เกเอาสปายมาข้างล่าง
What the fuck
เอาสปายมาข้างล่างแล้วมันติดไอ้นั่นไงไอเอาตัวตัวจับส้นตีนอะแปะไว้ไง มันก็เลยโดนล็อกไว้
จับตีนไว้เออ ดอมิเนเตอร์ยิงมาแล้ว
Be one
ตรงไหนเอ่ยเออ
with your
โดนที่อะไรอ่ะ
ดอมิเนเตอร์เบือน
พี่เล่นโอ้พี่เล่นดับเรดาร์เหรอวะหน้าตาดีมากพี่ชาย
ดับลีดอะ
เออไม่เห็นสองรอบแล้ว <laughs> ดับเลยได้เดียวเลย
กำลังจะมอบเหรียญให้พี่บูมเลยพี่มึงดับเรดาร์ฝั่งข้ามได้ไหม
ไม่
ไม่สว่างจ้าเลยกู
ไม่
เอา เอากูกำลังจะติดบัตรให้พี่บูมเลยแบบพี่เก่งมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาบอลไม่ชีนะพี่
โอ้โหชาร์กเน้นเพียบเลย
นั่นแหละ
โอเคเซอร์เคเซอร์รู้สึกว่าเวอร์ชัน nerf เวอร์ชัน buff นี่มันมันก็แบบว่าแม่งโหดอยู่เลยเนี่ย ว่าแต่พอว่าแต่ก่อนก่อนเดินบัมเนี่ยมันก็โหดอยู่แล้วปะเออ
อะไรตัวไหน
ไอเคลเคลซ่าเนี่ย
มัน โดเหมือนว่าอะไรวะแอนิเมชันมันแค่แย่ลงอะ
ที่แย่ลงเฉยเออ
เออคือเกียวซ่าวะ
แต่ว่า damage ก็ยังดีขึ้นอยู่เหมือนเดิม
เอสเก้าเอสเก้าครับ
คุซอง
ฟุตซอลเออ
ครัวซอง ครัวซอง
มุกนี้มาแล้ว
ใครเศร้าอ๋อกูเศร้าใครเศร้าอ๋อกูเศร้า
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอังกฤษไอ้เหี้ยอังกฤษเย็ดแม่ไอ้สัตว์
อ่า
เหี้ยวินสตันเชอร์ชิลไอ้ส้นตีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอีกแล้วไอ้สัตว์ต้องจะไปทำอะไรเนี่ย
โดนคอนฟิลเลยปะเนี่ยโย
ไอ้สัตว์วินสตันเชอร์ชิลไอ้เหี้ย
โดนเต็มๆกันอีก แล้วก็กลับมารอบนั้นไงแต่มันก็ยังโดนรัวๆอยู่เลย
เหี้ยวินสตันเชอร์ชิลมันเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้
เรียบร้อยครับ
เป็นเลยครับ
เรียบร้อยแล้วมิโกะไอ้เหี้ยมาเอาสลามเบนเดอร์กูไปแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
ห่วย
เศร้าโย
โว้ย กูโดนด่า
โดนมาโดนน้องมิโกะด่าเพื่อน
อยากสิ้นหวัง
ยอมอะไรไอ้เหี้ยเพราะว่าสลามเบนเดอร์เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันโดนป่วนนะ
แต่แคมป์ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเออมันยากเพราะว่าเออเดี๋ยวแดกแคมป์ได้อยู่นี่หว่าถ้า
You
มันเอาป้อม ปืนสู้อะได้อยู่
get template activated
เอาป้อมปืนสู้อะได้อยู่ โอ้ย
คนบินอีกแล้ว
จะว่าไปลิบี้ถ้าถ้าเราจะแคมป์อะสแปมเลือดคูณได้คูณไปเยอะๆหน่อยเลยแล้วกัน โอ้โห
คิดอะไรไม่ออกว่ะไอ้เหี้ย
ไม่อยากแพ้พี่ผมจะล่อแม่งแล้วพี่
มา
อ่ะ
มิโกะไอ้ไม่ใช่มิโกะไอ้ลิบบี้กูรับกูรอรับตีมมานานแล้วไอ้สัส
อ่าฮะ
ไม่รับมุกกูหน่อยเหรอ
ไม่
โว้ย
No
<laughs>
no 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 touch me day
เอาแลนแลนเชอร์เยอะๆหน่อยก็ดีมันจะได้การเรียวกันเนอร์ เดี๋ยวกูอีโวให้
คุยกับกูอะ
ไม่ใช่มึง
คือสตาร์เทีย
จะอีโวไหมเดี๋ยวกูจะอีโวให้
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มิโกะ
ตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
ปักปัก
แล้วกูเสียเหี้ยอะไรกูเสียเทคสามไปแล้วเหรอ
ถ้าเล่นระดับก็ใช่อ่ะ Cycling Terminator Active แล้ว วี วัน win สี่
โอ้ยไอ้เหี้ยบวม
เอ้ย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 กูกูเพิ่งนึกได้กูมีมุกนี้ไอ้เหี้ยกูมีมุกนี้
อะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยกูลืม แล้วพี่บุ๋มกูพี่บุ๋มรู้พี่บุ๋มน่าจะรู้กูเพิ่งนึกได้ แค่พี่บุ๋มเห็นพี่น่าจะเดาได้อะไร
อ้าว
ตีคอนหน่อยก็ดี
เดี๋ยวผมมัน พี่เห็นนี่ไหม เห็นนั่นไหมแล้วเห็นนี่ไหม
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคือเห็นเห็นนะแต่อีกอันหนึ่งอะอันไหน
กันกันบ้างก่อนพี่กันมา อันล่างนี่พี่เอ้ยไม่ใช่ที่เห็นตรงไหนตรงกลางป่ะตรงนี้พี่เห็นอันหนึ่งนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้พี่
ไอ้ป่ามันจะใส่มันจะใส่นั่นมันจะใส่ล่องหน
ใช่ไหม
มันทำมันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันจะใส่ มันมันยังทำได้อยู่
ทำได้เลย
มันมันแก้แล้วมันแก้แล้วนะถ้าที่จำได้
แต่แก้แล้วแก้แล้วทำไม่ได้
ยังไม่แต่ว่ามันมาจากคิเมล่าคอยอ่ะมันยังได้อยู่
โอ้ย
เป็นเวลา
เกิดไปแล้ว
เว้ย
คือเราคุย
โอ้โหรถแรงไปอยู่ตรงนู้นเอง
ลงคนกูไปตลอดเลยลงคนกู
อืมแต่เรียกได้ว่าตอนนี้ในทีมทีมของลิบบี้แล้วก็
โกดโดนปวน ยูนิตโดนปวนไอ้โกดโดน
แล้วก็พี่บูมนี่ตอนนี้ก็คุมกลางไว้เรียบร้อยแล้ว
ใบสันใบสันใบสันโดนปวน
แล้ว
ตุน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 รถคันหนึ่งไม่รอด นั่นแสดงว่า Confuse Ray แม่งก็ โอ พี แบบว่าสำสำหรับเมนเดอร์ Confuse Ray แม่ง โอ พี เกินไปมันจริง
ทาง
แอบแอบ โอ พี ไปหน่อยเลย
เป็นเดี๋ยวนะมันเป็นเหี้ยอะไรพังอีกแล้วว่า
พี่โตเพื่อนกูกวนตีนอะไรบางอย่างนึงได้ไหมเพื่อน
ว่า
ว่า
เป็นซุปเปอร์บอลไปไหนวะเพื่อน
ฮะ
แต่รอบที่สองแล้วกูไม่ได้ใช้สักทีไอ้สัส
เดี๋ยว
ไอ้กูได้ใช้มาก็
บอกแล้วพี่มัน
ปิดของพี่โกเหรอ
ฮะ
มีอะไร
ต้องไปปั่นวัดอะไรวะ
มีอะไรใช้หมด ผมพี่บอลพี่ไม่เห็นช็อตเด็ดเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ ไอ มันโดนปั่นอะกูไม่รู้จะสู้ยังไงวะสลัมเมนเดอร์ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นตอนนี้รับไปแล้วว่าจะตุ่ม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  แล้วก็เกสเทมเพลลง
โอ้แล้วมันลง
อืม
โอ้
ใจกลางไอ้โอ้เจริญพรไอ้เหี้ยโอ้ยแตกไอ้เหี้ยโอ้ยกูยอมแล้วไอ้สัส
ตุ่ม
กูสู้ไม่ไหวจริง
โอ้โหโดนระยะถึง
นี่คือบ้านกูก็โล่ง
พี่บูมพี่ตรงนี้พี่ชายตรงที่ผมมาพี่
สเปน
บ้านกูก็โล่งดีใช่ไหม
บ้านของโลกอะไร
พี่โตเพื่อนอยากรู้ไหมทำไมซุปเปอร์ซุปเปอร์มันหายไปไหนเพื่อนรู้สึก
โอเคแตก
ไปไหน
ซิงโครนเอากับเดวิดบีไปเพื่อน
ไกลนี่ไงกูจำได้อ
อือฮึ
<laughs>
ยู่ missile มันทำ damage หนึ่งใช่ปะล่ะ missile มันอ่ะ
ใช่
ใช่มีทรายเพื่อนกูบอกเดวิดบีเพื่อนเดวิดบีกับไอ ซิงโครนัวที่ล่องหนไปรถเกาะบ้านขอพักก่อน
ซิโคนี
ก็นั่นแหละ
กันเพื่อนไม่ไหวกูเหนื่อยแล้ว
อ่ะฮะพักกันก่อนแล้วกันนะบาย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
อือฮึ